ไม่มีใครหรอกจะโง่ไปกว่าใคร และไม่มีใครที่จะฉลาดไปกว่าใคร ทุกคนกินข้าวไม่ได้กินหญ้า ซึ่งตัวโอ๋อะเป็นนายหน้าขายอสังหาริมทรัพย์ ยืนอยู่ณจุดตรงเนี้ย มันผ่านอะไรมาแต่ละวันเนี่ยเยอะมากๆเลย ฉะนั้นการที่มีคนเดินเข้าหาเรา พูดอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถที่จะทายเดาท่าทางและการกระทำของเขาได้ไม่มากก็น้อย โอกำลังจะพูดถึงหลายๆคนที่มีความโลภหลงกับเงินทองที่อยู่ตรงหน้า ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขากำลังมองก็คือ มองเราเป็นเหยื่อ อย่างโอเนี่ยเป็นเหยื่อของเขา เขาก็จะมองว่าอย่างสมมุติเนาะ เป็นนายหน้าหัดใหม่ เป็นนายหน้าเก่าแก่ รุ่นที่แบบว่าไม่รู้ 4G 5G 6G เป็นยังไง เวลาที่เขาส่งงานให้โอเนี่ย เขาก็จะบวกเทิร์นราคามา ซึ่งโอไม่รู้ว่าเขาได้มีการติดตามโอ เขาได้รู้ไหมว่าโอมีการซื้อขายทรัพย์อยู่ในท้องตลาดในทั่วประเทศเนี่ย โอไม่บวกไม่เพิ่มราคาแม้แต่บาทเดียว แต่พวกเขากำลังจะยืมมือโอเป็นเครื่องมือ กำลังให้โอเป็นเหยื่อของพวกเขา แต่ทุกคนอย่างที่บอก หนึ่งวันเนี่ยโอคุยโทรศัพท์ไม่รู้กี่สาย หนึ่งวันเนี่ยโอไม่รู้เจอคนมากหน้าหลายตาขนาดไหน เจอหลากหลายรูปแบบ เจอหลากหลายสัญชาติ เจอคนหลายเชื้อชาติ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใครเข้ามาเนี่ย โอก็ป้องกันตัวเอง ระมัดระวังให้มากที่สุด และบวกกับประสบการณ์ของเรา โอไม่ใช่คนเก่ง โอไม่ใช่คนที่นั่งทางในแล้วมองคนแล้วรู้เรื่อง ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเรา เรามองใครแล้วเราดูออก เราพอจะเดาได้ว่าคนนี้กำลังจะมาทำอะไร จะไปยังไงต่อ ซึ่งหลายคนที่โอรู้สึกว่า โอมีความแบบสงสัยสะกิดใจหรือว่าเหมือนมีอะไรแบบใจโอแบบกึกกึกนิดหนึ่งแหละเนอะแบบกึกแล้วเนี่ย ถ้าโอสืบจริงๆนะ เชื่อไหม ทุกแปลงที่ส่งมาคือเขาเทิร์นราคามา และหลายๆแปลงอะโอลงพื้นที่เสร็จแล้ว รีวิวเสร็จแล้ว ปล่อยงานออกไปแล้วโอมารู้ภายหลังคือ โอเป็นเหยื่อไปแล้วก็มี ทั้งนั้นที่โอเองประกาศแล้วว่าห้ามบวกห้ามเพิ่ม ห้ามเทิร์นราคานะ ถ้าคิดจะคบกับโอให้โอช่วยงานหรือร่วมงานกัน เรานะคะ มาเป็นพันธมิตรกันด้วยการที่เราจะกินแค่ 3% เราช่วยเหลือชาวบ้าน เราช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกของเรา แต่ก็เนาะ เงินทองมันคือแบบ มันเป็นอะไรที่ หอมหวานสำหรับหลายๆคน มันก็เลยต้องบวกราคาเพิ่มราคา ล่าสุดเลย มีทรัพย์อยู่ชิ้นหนึ่ง ราคาที่เจ้าของขายเนี่ย อยู่ประมาณ 5-6 ล้านเอง 5-6 ล้านทรัพย์ของเขาเนี่ยโอได้คุยกับเจ้าของอยู่ มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าในหน้าที่เขา เหมือนรับงานมาเนาะเขาก็ให้โอขาย10 ล้าน โอก็เงียบโอไม่ได้ตอบอะไร พอโอไม่ตอบเขาก็ลดราคาลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งเกือบจะมาถึงราคาเจ้าของ แต่โอเนี่ยรู้ก่อนแล้ว เพราะว่าโอรู้จักกับเจ้าของ แต่พอเราไม่พูดได้ใจ ทุกคนคิดดูถ้างานเนี้ยสมมตินะโอหลวมตัวลงไปทำงานกับพวกเขา แล้วเกิดขายได้ คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดคือใคร คือพวกเขา และหลายครั้งนะ เจอแบบเนี้ย โอรู้สึกว่าพอมันจบงานแล้วอะ โอเจ็บใจตัวเอง แล้วโอเสียใจมากๆ ที่เหมือนโอหลอก FC ของโอ โอต้องหลอกคนที่เขาติดตามโอ เขาเชื่อในคำพูดของโอว่า โอไม่บวกไม่เพิ่มไม่เทิร์นราคา เดี๋ยวนี้ โอเลยทำไงรู้ไหม ต้องเช็คให้ละเอียดก่อน ถ้าโอไม่ได้คุยกับเจ้าของ โอก็ไม่ทำ โอคุยกับเจ้าของโอก็จะบอกเจ้าของว่า แน่ใจนะเป็นราคาแบบนี้ ถ้าโอรู้ภายหลังเป็นเรื่องใหญ่นะ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอ๋อเขาให้ป้าพูดราคานี้เขาให้ป้าต้องแบบว่านู่นนี่นั่น ป้ารู้จักหนูเพราะว่าเขานะ ป้าก็ต้องช่วยเขาโกหกอะไรประมาณเนี้ยคือมันเป็นเรื่องราวที่เล่าไปก็ไม่จบอ่ะ คือเอาง่ายๆนะ คนเห็นกับตัวเห็นกันได้ คือตัวเองต้องได้ตัวเองต้องดีตัวเองต้องเด่น ต้องได้มากกว่าคนอื่น เนี่ยคนพวกนี้นะ ไม่ควรจะคบเลย ซึ่งโอรู้ปุ๊บโอถอยทันทีโอไม่คบเลยนะ ใครใดๆก็ตาม ทุกคนที่อยากร่วมงานกับโอ อยากให้โอแบบว่าเป็นเหยื่อให้พวกคุณก็ได้ แต่ว่าขอความจริงใจหน่อย นะ ความจริงใจน่ะมีไหม ถ้าคุณมีคุณก้าวเข้ามาหาเลย โอพร้อมจะร่วมงานกับทุกคน ในหน้าทั่วประเทศใครก็ได้ มาเลย โอพร้อมจะช่วยพวกคุณขาย เรามาแบ่งในหน้ากันคนละ50-50 โอทำทุกสิ่งอย่าง พวกคุณมีหน้าที่แค่ดูแลทรัพย์ให้โอ แค่นี้ทำได้ไหม ถ้าทำได้ ถ้าเข้ามานะคะ ฝากขายกับโอได้เลย ไม่เอานะ ไอ้พวกที่ไม่จริงใจ ไอ้พวกที่โลภ ไอ้พวกที่อยากได้อยากมี อยากรวยในแปลงเดียวไม่ต้องมานะ